ด้วย ผมทำสิบล้านยี่สิบล้านผมทำได้เลย อันนี้ผมไปเรียนรู้แผนการตลาด ถ้าเราเข้าใจแผนการตลาดมันเป็นเสน่ห์ที่ว่าโอ้ไปเทียบกับบริษัทอื่นแล้วผมดูแล้วไม่ผ่าน แต่เสน่ห์ของเรามันอยู่ที่ตรงนี้ คือมันไม่มี limit เพดานรายได้ ไม่กำหนดระยะเวลาเหมือนที่คุณน้าบอกนั่นคือเสน่ห์ที่ที่แท้จริง สุดท้ายก็คือสุขภาพที่เราจะต้อง มั่นคงไว้ตลอด เพราะสุขภาพดีคือสิ่งที่สร้างรายได้หรือสร้างความสุขให้เราอย่างยั่งยืน นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
อืมสุดยอด ไม่ธรรมดา
ครับ ก็ ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่ากิจกรรมในวันนี้นะครับที่เกิดขึ้นได้นะครับ ก็ ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะ